สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณอภิชัยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ก็ ชื่ออภิชัยแล้วก็ก็บ้านอยู่ที่นี่แล้วก็
ที่นี่ที่นี่คือที่
ก็ ที่บ้านควนเนียงครับ
บวนบ้านควนเนียงนะคะ บ้านควนเนียงทุ่งลุง
ครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก่อนหน้านี้ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์นะ
ครับครับ
เป็นสินค้าของบริษัทเวิร์นโปรท็อปโปรนาโน
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หลังจากแนะนำไปแล้วคุณอภิชัยเอามาใช้กับต้นทุเรียน
ครับก็
แล้วก็ต้นผลไม้ที่อยู่ในในสวนนี้นะแต่วันนี้เรามาดูทุเรียนกันก่อนค่ะ
ใช่ใช่
แบบลูกเยอะมาก ทุเรียนออกมาเป็นพวง
ครับ
ปกติมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นะเออใส่ไปเท่าไหร่คะ
ก็สองเม็ดครับต้นหนึ่ง
อ๋อสองเม็ดเองค่ะ แต่ว่าผลผลิตขนาดนี้คุณอภิชัยพอใจไหมคะ
ก็ก็เยอะเหมือนกันครับ
นะ
วิธีใส่ใส่ยังไงล่ะ
วิธีใส่ใส่ยังไงคะ
ก็เอามาแกะแล้วก็เอาที่ส่วนเป็นผงมาผสมน้ำแล้วก็เอามาราดรอบต้นก็ได้
อืม
ครับ
ก็แกะแคปซูลออก
ครับแล้วก็เอามาผสมน้ำ
ผสมกับน้ำแล้วก็ราดรอบๆโคน
ครับ
หลังจากนั้นผลผลิตที่เราเห็น
ครับ
ก็คือได้ทุเรียนอย่างนี้ เออแล้ว
เมื่อ เมื่อก่อนมันดกอย่างนี้แบบนี้
ก็เมื่อก่อนไม่ดกแบบนี้
อ๋อเมื่อก่อนไม่ดกแบบนี้นะคะ
นี่นี่พวงนั้นมันกี่ลูกอ่ะโอ้ย
ก็ก็เยอะอะครับ
เยอะ เยอะเยอะ
ก็เยอะเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ย ดูดูดู เยอะมากมาก
สิบค่ะ
ก็ก็ก็เฉลี่ยว่าต้นต้นต้นนี้ต้นหนึ่งก็ห้าหกสิบลูกน่าจะได้
โอ้โห
น่าสงสารต้นมันจัง
ต้น ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
เออ
เอ่อนอกนอกจากต้นทุเรียนแล้วก็ยังมีอย่างอื่นใช่ไหมคะ
อย่างอย่างอย่างอื่นก็ใส่ทุกอย่างเลย
อ๋อใส่ทุกอย่างเลย
ครับใส่ทุกอย่างแล้วรู้สึกว่าก็ได้ผลดีเหมือนกัน
เอ่อพอใจไหมคะกับผลิตภัณฑ์ของท็อปโปร
ก็โอเคครับ
โอเคนะ
ครับ
ปีปีต่อต่อไปใช้ต่อไหมคะ
ก็ถ้าใช้หมดก็ใช้ต่อ
อ๋อใช้หมดใช้ต่อค่ะ
<laughs>
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณอภิชัยมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ